สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้ก็จะมาวาด ดินสออยู่ไหนล่ะ คลิปนี้จะมาวาด หน้ากากโพนี่กับ หน้ากากอีกานะครับ หลายๆคนอยากให้เป็นทุเรียนเนาะ แต่ด้วยความส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวชอบอีกามากกว่านะครับ เป็นอีกา กำลังจะมอบแหวนให้โพนี่นะครับ ส่วนสูงกะไว้นะครับว่าจะไม่เกินนี้นะครับ อีกาก็จะยืนประมาณนี้ หัวโตๆหน่อย โพนี่ก็จะยืนประมาณนี้ หัวโตๆเหมือนกัน เอาล่ะ หัวกลมๆนะครับ อีกา ตามด้วยลำตัวนะครับ เป็นตัวที่วาดง่ายมากตัวหนึ่งเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ เป็นแขนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มือ ถือแหวนนะครับ อีกากำลังจะมอบแหวนให้กับโพนี่นะครับ ก่อนที่จะ ถูก มะม่วง เอ้ย <coughs> ทุเรียน มาเอาไปนะครับ เอ้ย มาขัดขวางสิ ไม่ได้มาเอาไป เราต้องวาดอีกาก้มหน้าต่ำๆหน่อยนะครับ นี่ลักษณะหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก้มหน้าต่ำๆ ทำไมต้องก้มหน้าต่ำๆ ถ้าเราวาด อีกาแบบ หน้า เงยหน้าขึ้นนะครับ ปากอีกาจะไปบังหน้าโพนี่นะครับ ทำให้เราไม่สะดวกที่จะวาด ก็ต้องก้มต่ำๆนะครับ เก็บปากนิดนึงนะครับ แล้วก็ตานะครับ แล้วก็หมวก ส่วนใครที่รออีกาขาวก็อีกาเผือกสิเนาะ ก็อดใจรอแป๊บนึงนะครับ มีแน่นอนนะครับ ส่วนหน้ากากอะไรเสือจากัวกับหน้ากากแมงมุมนี่ดูแล้วแกะรายละเอียดยากมากนะครับ ต้องขอเวลาแกะรายละเอียดสักพักนะครับ สำหรับ เสือจากัวและแมงมุมนะครับ มันน่าจะใช้ชื่ออีกาขาวเนาะ อีกาเผือกนี่แบบ อารมณ์เผือกเผือกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ โพนี่นะครับ โพนี่ โพนี่ โพนี่ก็ หัวโตๆหน่อยนะครับ สูงเกือบเท่าอีกาแล้วกัน เพราะว่าไม่งั้นตัวเราจะวาดยากนะครับ ปึ๊บ หน้าเอียงๆนิดนึงนะครับ อีกาเธอทำแบบนี้ทำไม แล้วก็หู ปึ๊บ หูเฉียงเฉียงอีกนิดนึง แล้วก็เอาหน้าแหลมลงมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ แล้วก็ปาก หน้ากากไหนที่เคยวาดแล้วก็จะแบบ อาจจะ จดจำรายละเอียดได้พอสมควรนะครับ แต่หน้ากากไหนที่ไม่เคยวาดก็ ต้องขอเวลาในการแกะรายละเอียดอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็น ดอกไม้หรืออะไรสักอย่างนะครับ ต่อมาก็ เป็น ท่ายืนของโพนี่ เราก็จะแบบว่าโพนี่ของเราก็จะแบบ ทำท่าเขินๆนิดนึง เขินเป็นยังไงเนาะ แล้วก็มือของทั้งสองคนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ฉากนี้เป็นฉากที่ ถ้าไม่มีทุเรียนมาขัดขวางนะครับ เราจะได้เห็นฉากนี้กัน ท่าทางก็เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ผมนะครับ ผมของโพนี่ แล้วก็เสื้อนะครับ เสื้อยาวไป ปึ๊บ นี่ เอาละ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ โอ้โห มือเปื้อน เลอะไปหมดเลยนะครับ เป็นคนใจไม่ซื่อนะครับ มือไม่สะอาด เอาละ มาตัดเส้นกันดีกว่า มาถึงส่วนมือของอีกานะครับ อีกาเป็น ตัวหน้ากากตัวหนึ่งที่วาดง่ายมากนะครับ น้องๆที่เริ่มต้นจะหัดวาดก็ อาจมาหัดวาดอีกาก่อนก็ได้นะครับ ยิ่งมีอีกาเผือกมาด้วยโอ้โหแบบว่าไม่เปลืองสี นะครับ เหลือนิดเดียวก็ใช้อันนี้ให้หมดไปเลยแล้วกัน ปากกาด้ามใหญ่นะครับ เพราะว่า ในตัวอีกามันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรนะครับ ต่อมาก็เก็บรายละเอียดที่ ตัวหน้ากากโพนี่นะครับ มีน้องคอมเมนต์ว่ามือนิ่งจังเลย บางทีก็ไม่นิ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ฝึกบ่อยๆ เรามีความมั่นใจนะครับ มือเราก็จะนิ่งขึ้นนะครับ เอาละต่อมานะครับก็ปากกาด้ามเล็กลงนะครับเป็น 0.3 แล้วกันเพื่อเก็บรายละเอียด นะครับ มีขี้หูด้วยไม่ใช่เป็นเพชรที่ประดับ ในหูนะครับ นี่ไม่ใช่ฟันนะแต่ว่ามันก็เป็นลายๆอย่างนี้แหละ อ้าวลืม ตรงนี้ลืมทุกทีนะครับ เดี๋ยวจะเอาปากกา เส้นใหญ่มาตัดอีกรอบหนึ่งนะครับในเส้นรอบนอกนี้ เดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันกับพวกนะครับ แล้วก็ มือโพนี่ นิ้วเล็กๆนะครับแต่แหวนใหญ่มาก เอาล่ะ ต่อมาเดี๋ยวจะถมดำให้กับ มือของอีกาไปเลยนะครับ มืออีกาเป็นถุงมือหนัง การถมดำอันนี้ก็เพื่อเป็นการประหยัดสีนะครับ เพราะสีดำเราจะหมดแล้ว ไม่มีเวลาไปซื้อเลย โอ้ ลืมตรง รองเท้า บูทนะครับ เสร็จแล้วก็ไปตัดอ้อยได้ เอาละ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็วาดแล้วก็ตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับกับภาพของ หน้ากากอีกาดำที่กำลังจะมอบแหวนให้กับหน้ากากโพนี่นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะ คลิปหน้าเราจะลบเส้นดินสอแล้วก็มา ระบายสีกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ